ทุกร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะนึกถึงรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ทางช่อง 5 ได้นะฮะเราเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนนะฮะมาพูดคุยกันจะได้หาทางช่วยเหลือ
ครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่เราจะช่วยเหลือกันได้ก็คือช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ เดินทางกันแน่นอนนะฮะวันนี้ค่ะ ได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ ท่านรองเลขาสง่าแต่เชื้อสายให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันค่ะท่านสง่าครับสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณมาครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ทุกคนเขารู้เลยนะฮะว่าถ้าถึงปีใหม่คิดถึงน้องๆอาชีวะเลยนะฮะ
ครับผม
ปีนี้อาชีวะเราออกมาช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้างคะท่านสง่าคะ
ครับกระทรวงสาธารณนะครับโดยการนำของท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณครับท่านเพิ่มพูนที่ชอบนะครับท่านให้นโยบายว่าเราจะทำอย่างไรนะครับในการที่จะบริการประชาชนในช่วงเทศกาลนะครับเราก็มีในส่วนของกิจกรรมของอาชีวะร่วมกับขนส่งครับจัดกิจกรรมอาชีวะอาสานะครับในช่วงเทศกาล เรามีศูนย์บริการ150 จุดครับทั่วประเทศครับทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศไหมคะ แสดงว่ามีทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดครับ77 จังหวัดครับ
ค่ะ
7 จังหวัดครับ
และแต่ละศูนย์ที่เขามีกิจกรรมมีบริการอะไรพี่น้องประชาชนบ้างคะท่านคะ
ครับก็เราออกบริการตรวจเช็คนะครับซ่อมนะครับรถจักรยานยนต์นะครับรถยนต์แล้วก็
ค่ะ
เรื่องของการติดต่อสอบถามครับพักรถพักคนครับ
ยก เหรอคะ
ครับในศูนย์
ซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้ซ่อมรถยนต์ได้
ครับผม ซ่อมรถยนต์ครับ
อันนี้ซ่อมฟรีไหมคะ
ซ่อมฟรีครับเราซ่อมฟรีครับบริการฟรีครับโดยน้องๆค่าอะไรถ้าเป็นอะไรเบื้องต้นเนี่ยที่เรามีในศูนย์เราให้ฟรีครับ
ค่าอะไรเราต้องจ่ายไหมคะท่าน อ๋อแต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นใหญ่หรือว่ามีอะไรที่แบบมูลค่าสูงๆมากๆก็อาจจะต้องช่วยกัน
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมคะแล้วขอโทษค่ะคนที่มาช่วยดูแลรถมาซ่อมรถให้นี่คือน้องๆเขาเรียนมาเขามีความรู้ความสามารถขนาดไหนคะท่านสง่า
ก็คือนักเรียนนักศึกษาเรานะครับเราผ่านเรื่องของการฝึกงานฝึกประสบการณ์ครับจากทางประกอบการเบื้องต้นมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นนักศึกษาที่บางท่านเนี่ยอยู่ปวสแล้วนะครับจบปวส3
ค่ะ
ปีเป็นปวสปีที่2เนี่ยพร้อมที่จะออกเข้าสู่โลกของการทำงานแล้วครับเราออกมาฝึกประสบการณ์ครับ
เห็นบอกว่าน้องเหล่านี้นี่มีไปฝึกงานตามศูนย์บริการค่ายรถใหญ่ๆมีไปทำจริงมาแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ครับก็คือการจัดการศึกษาปัจจุบันนี้นะครับเราจัดในระบบทวิภาคีก็คือ อยู่ในฐานประกอบการครึ่งหลักสูตรแล้วก็อยู่ในไทยศึกษาครึ่งหลักสูตรดังนั้นในครึ่งหลักสูตรเนี่ยเขาจะไปฝังตัวอยู่ในฐานประกอบการครับ
ซ่อมจริงทำจริง
ซ่อมจริงทางจริงครับ
อ๋อแล้วระหว่างที่น้องๆออกมาซ่อมรถดูแลรถให้อาจารย์ฉัตรประพลหรือท่านผู้ชมท่านอื่นๆเนี่ยมีครูบาอาจารย์มีใครมากำกับมาช่วยดูด้วยไหมฮะท่าน
ครับ ครับมีครับเรามีคุณครูแล้วก็นักเรียนศึกษานะครับ อยู่ในการกำกับคุมเรียนเป็นอย่างดีครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราถือว่าเรื่องของความปลอดภัยครับเพราะว่าในทั่วเทศกาลรถจะเยอะครับเราจะมีการควบคุมดูแลเป็นอย่างดีครับ
ค่ะแล้วมีแต่ซ่อมรถเหรอคะท่านสง่าคะ
ก็บางจุดเรามีเรื่องของการนวดนะครับสปาบางจุดมีครับ บางจุดมี การสอบถามข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่านักเรียนนักศึกษาเรากับคุณครูมันคนในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
อือหือ
สามารถจะสอบถามได้ครับ
แล้วน้องๆอาชีวะนวดเป็นด้วยเหรอคะมีเรียนนวดด้วยเหรอคะท่าน
ก็เรามีวิทยาลัยสรรพช่างนะครับที่บางจังหวัดเนี่ยเขาจะเปิดเรื่องของ
อ๋อ
short course ระยะสั้นนะครับเรื่องนวดสปาเนี่ยก็มาฝึกนะครับมา training ได้
อ๋อดีฮะพวกนี้น้องๆมาช่วยนวดให้ไม่ใช่ได้นวดกันเองเหมือนสมัยก่อน
ครับ
นะครับทีนี้ว่าเห็นว่าที่คุยมาเนี่ยมีเรื่องเครื่องยนต์เป็นรถยนต์สันดาปน้ำมัน
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
ตอนนี้รถเทรนนี้รถ EV น้องๆพอจะช่วยแก้ไขบรรเทาอะไรได้ไหมครับครับ
อ่าใช่รถอีวีก็มีเยอะนะท่านสง่า
ครับตอนนี้เรามีหลายศูนย์บริการนะครับจุดบริการที่บริการอยู่เนี่ยสามารถที่จะตรวจเช็ค EV ได้เลยครับ
อืม
แล้วก็ มีจุดที่จะบอกว่า150 จุดเนี่ยนะครับจุดไหนบ้างที่บริการ EV ได้
อืม
นะครับในแมปในแผนที่เรามีอยู่ครับ
อ๋อ บริการ EV ที่ว่านี่คือบริการอะไรในตัวเครื่องยนต์ EV ได้บ้างคะท่านคะ
ครับเรื่องสำคัญของ
สภาพ
EV เรื่องของไฟระบบไฟ
อ่า
นะครับเรามีเครื่องชาร์จ อยู่ประจำศูนย์เลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผมหรือถ้าหมดกลาง ถนนเนี่ยเราก็มี หน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับลงไป
อ๋อเอาไปชาร์จให้ด้วย
ชาร์จให้ด้วยครับ
โอ้ดีมากเพราะรถไฟฟ้าจะมีปัญหาเรื่องชาร์จนี่แหละนะคะ
ครับผม
อ๋อแล้วในส่วนของน้องๆที่มาเหล่านี้เนี่ยเขาให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ150จุดที่อยู่ทั่วประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ครับเราเปิดบริการนะครับตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันที่ 5 10 วันนะครับ 10 วัน
ศุกร์นี้ศุกร์นี้
ศุกร์นี้ครับเราจะ kick off ศุกร์นี้ที่ เค้กบ้านสวนสาขาซองน้อยครับ
อ๋อ
อ๋อครับผม
เปิด kick off เลยครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะมาเปิดแล้วก็มีทีมเปิดพร้อมกันทั่วประเทศครับ
สระบุรี ค่ะ
ครับ
วันศุกร์นี้
ค่ะ
เราเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกา
6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
ครับแล้วก็มีนักเรียนนักศึกษาสับเปลี่ยนกัน2กลุ่มครับ
สองกะอ๋อเขาเข้ากะกัน
2 กะ ครับ 6 โมงถึงบ่ายโมงแล้วก็ เที่ยงถึง 6 โมงเพื่อที่จะเลื่อนเวลารับงานกันนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
นี่คือการทำงาน
ถ้าจะว่าไปแล้วนะท่านผู้ชมอาจารย์ฉัตรประพลน้องพวกนี้นี่ถือว่าเขาเสียสละมากนะ
ครับ
ครับ
เพราะปกติปีใหม่ใครก็อยากเที่ยว
ครับ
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 ใครก็อยากพักผ่อนแต่น้องๆเหล่านี้ต้องมาคอยดูแลประชาชนโอ้โหแล้วทางอาชีวะเราดูแลน้องๆยังไงบ้างไหมฮะท่านรองสง่า
ครับคือตรงนี้ก็คงจะต้องขอบคุณทาง คุณครูนะครับแล้วก็ในเรื่องศึกษาที่เข้ามาร่วมโครงการร่วมกันก็เราถือว่าสิ่งสำคัญยิ่งเนี่ยนะครับเราจะสร้างเรียนศึกษาที่ออกมาเป็นเด็กอาชีวศึกษาเราเนี่ยมีจิตอาสาอย่างไรอันนี้สำคัญมากกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเราก็มีเรื่องของค่าตอบแทนให้อยู่นะครับเด็กที่เข้ามาวันละ300
ค่ะ
600นะครับแล้วแต่ว่า
ครับ
แต่ละคนเนี่ยถ้ามีขยันก็อยู่2กะเลย
600 เลย
ได้ 600เลยนะครับอันนี้คือ
ครับ
อืม
สิ่งที่เราดำเนินการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้รับคือเรื่องของได้ฝึกประสบการณ์จริงในสถานการณ์จริงเพราะว่าแต่ละเคสที่เข้ามานะครับในการซ่อมเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ที่เด็กจะหาได้ยากมากเพราะว่า
อืม
แต่ละรายที่เข้ามาก็จะไม่เหมือนกันเขาได้ซ่อม
ครับ
อืม
จริงทำจริงครับอันนี้คือประสบการณ์ที่ได้รับครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าน้องๆเหล่านี้ก็ได้รับโอกาสจากค่ายรถใหญ่ๆหลายค่ายเลยใช่ไหมฮะในการ
ครับ
พาน้องๆไปฝึกงานไปซ่อมจริงมาก่อนแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมครับตอนนี้เนี่ย ผมต้องขอบคุณภาคีเครือข่ายนะครับที่ให้การสนับสนุน
ครับ
ในส่วนของโครงการนี้นะครับเรามีขนส่งนะครับ
ค่ะ
กรมขนส่งทางบกแล้วก็อีซูซุนะครับที่เพอีซูซุนะครับประเทศไทยเนี่ย
อืมค่ะ
ให้น้ำมันเครื่องนะครับ
โอ้ ค่ะ
ที่จะเอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ครับ
บริษัทยามาฮ่านะครับฮอนด้าให้น้ำมันเครื่อง มีมูลค่าหลายแสนบาทนะครับแต่ละค่ายครับ
อ๋อ
อืม
ถือว่าฟรีได้เลยตรงนี้ประชาชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะท่าน
อันนี้คือ ครับไม่เสียค่าใช้จ่ายครับเป็นให้ฟรีครับ
เราเปลี่ยนให้ฟรี อาจารย์จักรพลโอกาสนี้แหละครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีปาเรา
ครับผม
เอาไว้เป็นแบบคนที่เขาเดือดร้อนดีกว่านะครับเราอย่าตั้งใจหรือเจตนา
ครับ
ใช่ใช่
ไปเลยครับอืม
นะฮะให้ใครที่จำเป็น
ครับ
นะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงจิตอาสาของน้องๆอาชีวะเหล่านี้มากๆเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
น้องๆเหล่านี้เนี่ยเขาเคยสะท้อนกลับมาไหมครับว่าพอเสร็จสิ้นงานช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย เขารู้สึกยังไงบ้างเขาได้ประโยชน์ยังไงบ้างได้แลกเปลี่ยนกับลูกศิษย์ยังไงคะอาจารย์
ครับครับสิ่งนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะสร้างนะครับเด็กอาชีวะเราตอนนี้เราต้องยอมรับว่าภาพลักษณ์สำคัญยิ่งในการเรียนและศึกษานะครับ
กับยังไงคะท่านรองสง่า อืม
การจัดกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในเชิงบวกนะครับให้กับนักเรียนนักศึกษาว่านี่หลังจากที่มาเรียนอาชีวะแล้วเขาสามารถที่จะปฏิบัติงานได้จริง
ใช่ อืม
แล้วก็ทำงานนะครับได้จริงอันนี้คือเขาภูมิใจนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญสุดก็คือได้ช่วยเหลือประชาชนครับ
ค่ะ อืม
ครับอันนี้คือ
คือถ้ามองน้องๆที่อยู่ในรอบรั้วโรงเรียนก็ต้องยอมรับนะฮะท่านผู้ชมว่าน้องๆที่อยู่ในกลุ่มอาชีวศึกษาเป็นน้องๆที่มีบทบาทมีความสำคัญกับสังคมไทยเรามากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุทกภัยนะฮะน้ำท่วมโคลนถล่มต่างๆเราเห็นน้องๆออกไปซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าทำข้าวกล่องแจกก็มี
ครับ
ครับ
เยอะนะฮะอันนี้ปีใหม่ก็เอาไปซ่อมรถต่างๆเรารู้สึกภูมิใจนะว่าเด็กๆเขาใช้เวลาอย่างคุ้มค่าแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ได้ช่วยเหลือประชาชนด้วยนะฮะดิฉันชอบเด็กอาชีวะนะเรียกว่าใช้งานได้จริง <laughs> ถ้าเกิดเป็นผู้ประกอบการเขาจะพูดอย่างนั้นเลยนะฮะคือ
ครับ
ไม่ต้องสอนงานใหม่ใช่ไหมฮะอาจารย์คะ
ครับ
เห็นบอกอาชีวะเดี๋ยวจะเปิดรับสมัครเด็กอีกแล้วใช่ไหมฮะท่าน
ครับตอนนี้ต้องประชาสัมพันธ์นะครับเรารับสมัครเรียนนักศึกษานะครับภาคเรียนใหม่นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของโควต้านะครับแล้วก็ น่าจะเปิดภาคเรียนประมาณเดือนพฤษภาเมษายนนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากนะครับว่าคนไหนที่อยากเรียนสายอาชีวะนะครับสายอาชีพนะครับเรียนแล้วมีได้ระหว่างเรียน Learn to earn จบแล้วมีงานทำครับก็ สนใจมาเรียนอาชีวะครับผม
เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้อาชีวะเรียนถึงปริญญาตรีแล้วด้วยใช่ไหมฮะท่าน
ครับเรามีถึงปริญญาตรีครับสาขาเทคโนโลยีครับ
ค่ะวิชาก็ได้ความสามารถก็มีวุฒิปริญญาตรีก็ให้ได้
ครับผม ครับผม
ไปเราไปเรียนอาชีวะกันต่ออาจารย์จักรพลนะคะ
ครับครับ ครับ
ครับ
เสริมนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะอาจารย์จักรพลฟังท่านรองสง่าพูดแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เด็กอาชีวะจะหางานได้เร็วกว่าเพราะว่าเด็กอาชีวะเนี่ยมีการฝึกงานมานะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปเจอนายจ้างเนี่ยก็มีประสบการณ์อยู่แล้วต่างกับเด็กสายสามัญซึ่ง
ถูก
ไม่มีประสบการณ์
ค่ะ
เด็กสายสามัญเขาก็ชอบถามแล้วเมื่อไหร่จะมีประสบการณ์จบมาไม่รับเขาสักทีหนึ่งนะครับจะต่างกัน
นะคะ ฉะนั้นต้องหาโอกาสสร้างประสบการณ์นะฮะเหมือนน้องๆอาชีวะฉะนั้นใครสนใจนะฮะอยากใช้บริการ150
ครับ
จุด 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะไปแวะได้เลยค่ะแล้วก็เข้าไปดูในแอปของอาชีวะได้นะฮะจะมีให้พวกเรารู้เลยว่าอยู่จุดไหนวันนี้ต้องขอบคุณท่านรองเลขาสง่าอย่างยิ่งเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่
ครับขอบพระคุณ
ขอบพระคุณครั
ะ
ครับ
บขอบพระคุณครับ
นะฮะอาจารย์ฉัตรประพลเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะฮะ คนละทาง <laughs> จะไปเที่ยวปีใหม่ด้วยกันนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะอาจารย์ฉัตรประพลแย้มเพื่อศรีท่านรองเลขาธิการสง่านะฮะแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลพร้อมทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ